สวัสดีค่ะเจอกับช่องอิงทันใจ Channel อีกเช่นเคยวู้ฮู้ วันนี้นะคะเรามาเล่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อ๋อ นี่มันต้องรอเวลาเนาะทุกคนเนี่ย มันมีเวลา 25 วิ ว้า ว้า หนีหนีก็หนีหนีก็หนี เราเป็นเก้าอี้ไม่เอา เดี๋ยวเรารอเวลา 10 วินาที มีแบบหลายแบบมันเนาะ จะเป็นบ้านแบบนี้เนาะ ไม่น่าจะอ่ะ เฮ้เฮ้อู้ เราขึ้นชั้นสองดีกว่าทุกคน มานอนนี่ ไม่นอน ว้าวว้าวนะ มันเริ่มไปแล้วนั่ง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 อ้า ทำไมเก้าอี้ถล่มลงมาเนี่ยทุกคน เอ้ย ไม่เป็นไรทุกคน มาแบบเก้าอี้ก็ ดีเหมือนกัน วู้ วาย โอ้โห บ้านของเขาเริ่มพังแล้ว แล้วของเราก็จะพังด้วยค่ะทุกคน ว้าว อยากถึงเส้นชัย ว้าวว้าวว้าวโอ้โห ทุกคนมองให้ทันด้วยนะฮะ มันยากนะฮะ ได้เลือดเราลดสีเหลืองแล้ว ดูเลือดดิ เลือดสีเหลืองเลยทุกคน วู้ เฮ้ยอย่าบอกว่าถึงอ่ะ อย่าบอกว่าถึงอ่ะ ขอเถอะ ขอ เพราะตอนนี้ดู ตัวสั่นตัวเตกไปหมดแล้ว เร็วๆๆๆตอนเนี้ย ความหวังอยู่ข้างหน้าเรา ความหวังอยู่ข้างหน้าเรา ไป ไป ถึงไหม ว้าว เย้ ความหวังเราอยู่ข้างหน้านี้จริงด้วย เฮ้ยทุกคนเราถึงเส้นชัย save กัน โอ้ งั้น เอ๊ะ อะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นคนสร้าง map นะ เอากระโดดสูงด้วย ว้าว เปลี่ยนสีตัวเลยละกัน เออ เปลี่ยนให้เยอะๆเลย เฮ้ เฮ้เฮ้ ดี เปลี่ยนซะแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะไปที่จุด save จุง คือแบบนี้ง่ายมากๆ ไปเข้ามากัน จะนั่งเก้าอี้ตัวกลางเลยละกัน ตอนนี้เขากำลังเลื่อนไปกำลังเลื่อนไปอีกไม่ช้าฮะทุกคน แล้วก็จะจับตาว่าเราจะถึงไหมตาที่สองเพราะมันเล่นง่ายโอ้โห ดูบ้านข้างๆดิทุกคนมีไฟด้วยว้ายชนกับบ้านข้างๆแล้วทุกคนไม่ใช่บ้านหรือเรือกันเลยเหรอ แล้วมีคนมานั่งเรือกับเราแทน <laughs> ว้าว ว้ายเฮ้ยว้าววู้ฮู้ ตาที่สองเราจะถึงไหมเราไปลุ้นกันเลยค่ะทุกคน เหมือนเราจะหล่นแต่มันไม่หล่นว้าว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 เฮ้ยว้ายว้ายเออ เออเออ ฉันจะตายแล้วแต่มันก็ไม่ตายให้เด้อ เป็นกำลังใจให้กันดีกว่าทุกคนบ้ามากใครเอาแบบนี้มาก็ไม่รู้ อย่างบ้าเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย เราจะรอดไปแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยไม่ มาฉันไปเองก็ได้ แค่นี้เอง <laughs> ง่ายๆสบาย easy ถ้างั้น เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฉันวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมาเล่นกันอีกนะคะ